ชาวบ้านกับร้านค้าต่างๆบนดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ต้องเร่งทำความสะอาดบ้านในช่วงเช้าค่ะหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาและต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าพายุฤดูร้อนพัดและลูกเห็บตกจนเกิดความเสียหายต้นไม้ล้มทับเส้นทางและสายไฟในหมู่บ้านนะคะจนสายไฟขาดหลายจุดไม่มีไฟฟ้าใช้ เช่นเดียวกับป่าบนดอยม่อนแจ่มที่ถูกพายุพัดหักโค่นเสียหายด้วยค่ะ
พอถามแล้วเด็กๆก็อยู่เขาบอกว่าเขาไปอยู่อยู่พื้นเตียง ก็เลยบอกโอ๊ยดีนะที่ลูกไม่เป็นไรก็พาลูกๆออกมาอยู่ข้างนอก พอดูก็สภาพบ้านก็ทั้งของทั้งทีวีทั้งของอะไรนี่ไปหมดแล้วก็เปียกหมด ห้องอะไรเปียกหมดเสื้อผ้าเปียกหมดเลยค่ะ ค่ะ
เด็กก็ร้องไห้
ค่ะเด็กคนโตนี่ร้องไห้มากพอมาถึงนี่บอกแม่ บ้านหนูพังหมดแล้วแม่ไม่มาเลยอย่างเงี้ยบอกหนูกลัวมากเลยนะอย่างเงี้ยหนูก็บอกอ๋อแล้วเด็กเป็นไรบ้างไหมเขาบอกไม่เป็นไรค่ะแม่ก็เลยบอกโอ้ สภาพใจก็ แตกนะแต่ว่าพอก็บอกว่าเห็นเด็กๆไม่เป็นไรก็อุ่นใจค่ะ
ไม่ใช่แค่ที่อำเภอแม่ริมนะคะห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ
ค่ะส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะคะทหารกองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับท้องถิ่นและประชาชนค่ะไปรื้อถอนและซ่อมแซมบ้านผู้ประสบภัยจากพายุฤดูร้อนกว่าร้อยครอบครัวในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงและอำเภอเชียงของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายไปสำรวจความเสียหายล่าสุดพบนะคะว่าบ้านเรือนเสียหายจากพายุรวมกันเกือบ หนึ่งพัน หลังครอบคลุมพื้นที่ สิบหก อำเภอรวมไปถึงเขตเทศบาลนครเชียงรายอาคารหน่วยงานราชการเสียหาย สาม แห่งที่เสียหายมากที่สุดคือที่เชียงของและแม่จันค่ะเพราะว่าที่นั่นนั้นมีลูกเห็บตกลงมาด้วย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือยังประกาศแจ้งเตือนให้หลายจังหวัดภาคเหนือเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกโดยจะได้รับผลกระทบหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนนี้ค่ะ
ไปดูที่อำเภอเมืองสระแก้วนะคะบ้านเรือนเสียหายหนักเจ็ดสิบสองหลังกุฏิพระเสียหายพระสงฆ์บาดเจ็บศีรษะแตกหนึ่งรูปนะคะ เช่นเดียวกับพื้นที่บ้านคลองอุดมสุขที่เป็นเขตรอยต่อของอำเภอเขาฉกรรจ์กับบ้านบ่อนางชิงอำเภอวัฒนานครต้นไม้ล้มขวางถนนหลายจุดบ้านเรือนหมู่บ้านคลองเจริญสุขกว่าสิบหลังถูกพลมพัดเสียหายเกือบทั้งหลังนะคะขณะที่ทางศาลากลางศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วก็มีต้นไม้ที่ไปล้มกีดขวางถนนและอาคารหลังคานั้นกระเบื้องกับส่วนของอาคารพังถล่มลงมาเสียหายค่ะรถยนต์ได้รับความเสียหายไม่ต่างกับพื้นที่ตำบลไซเดี่ยวอำเภอคลองหาดนะคะที่บ้านเรือนก็เสียหายจำนวนมากเช่นกันยังมีทรัพย์สินอื่นๆอีกนะคะอย่างป้ายหาเสียงของผู้สมัครสส ทั้งเขตหนึ่งเขตสองก็เสียหายป้ายขนาดใหญ่ป้ายขนาดเล็กปลิวไปกับแรงลมเป็นจำนวนมากนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่ความเสียหายอยู่ค่ะ